สิบสาม ข้อบ่งบอกใจเข้มแข็ง ข้อแรก ไม่เสียเวลากับการสงสารตัวเอง ข้อสอง ไม่ปล่อยสุขทุกข์ขึ้นอยู่กับคนอื่น ข้อสาม กล้าเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง ข้อสี่ เลิกเสียเวลากับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ข้อห้า ไม่พยายามเอาอกเอาใจทุกคน ข้อหก เตรียมแผนรับมือกับความเสี่ยง ข้อเจ็ด ไม่ปล่อยตัวเองจมปลักกับอดีต ข้อแปด ไม่ปล่อยตัวเองผิดพลาดซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆ ข้อเก้า ไม่อิจฉาความสำเร็จคนอื่น ข้อสิบ ไม่ย่อท้อต่อความล้มเหลว สิบเอ็ด ไม่กลัวการอยู่คนเดียว สิบสอง ไม่เรียกร้องอะไรเกินไปจากโลกใบนี้ และ สิบสาม ไม่คาดหวังกับความสำเร็จชั่วข้ามคืน สวัสดีครับ